Science Show อนุบาลศรีวรการแปลงยาว พร้อมค่ะ สุดยอดแห่งความมุ่งมั่น
สร้างสรรค์ดวงใหญ่ด้วยปัญญา
นำพาวิทยาศาสตร์ไทยก้าวไกลสู่อนาคต
เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้ชม ทุกท่านที่เคารพ วาระครบมหกรรมการศึกษา พวกดิฉันเป็นตัวแทนเดินทางมา จากอนุบาลศรีวรการแปลงยาว ฉะเชิงเทรา
ณดินแดนเวทมนต์อันไกลโพ้นซึ่งเป็นอาณาจักรแห่งมนตาพวกเราเหล่าแม่มดแสนสวย ผู้พิทักษ์โลกทั้งสามตนได้รับมอบหมายให้ลงมาช่วยแก้ไขปัญหาภัยพิบัติยังโลกมนุษย์
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้ามีนามว่า เด็กหญิงพัชรพรอารีชาติ แม่มดโดนัทค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้ามีนามว่าเด็กหญิงวรนันท์มโนสกุลกิจแม่มดอาชีค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้ามีนามว่าเด็กหญิงสิริกาจันดวงแม่มดไอด้าค่ะ
พวกเราเหล่าแม่มดแสนสวย
สวย
ผู้พิทักษ์โลกพร้อมปฏิบัติการแล้วค่ะ
เล่าเรื่องราววิทยาศาสตร์อันหลากหลาย
สายโชว์ของพวกเรามีมากมาย
ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
เอ๋ว่าแต่แม่มดไอด้าคะพวกเราจะลงไปยังโลกมนุษย์กันอย่างไรล่ะคะ
นั่นสิคะ เราจะลงกันไปยังไงคะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เรามีวิธีพาพวกเจ้าไปยังโลกมนุษย์แน่นอนค่ะ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ค่ะ นี่คือตะเกียงแก้วแห่งเวทมนต์ของเราเองค่ะ
ว่าแต่ตะเกียงแก้วนี้ใช้งานยังไงเหรอคะแม่มดไอด้า
การใช้งานไม่ยากเลยจ้ากติกาของเรามีอยู่ว่าให้แม่มดอาชิและแม่มดโบนัสสวมแว่นตาก่อนนะคะ
ได้ เลยค่ะ
สวมเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแม่มดไอด้า
จากนั้นให้แม่มดทั้งสองเรียกตะเกียงแก้วแห่งเวทมนต์พร้อมตักสารและเทลงไปในตะเกียงแก้ว วิเศษของเราเลยนะคะ
ย้ำนะคะ เทพร้อมกันค่ะ เมื่อเทแล้วเราจะพูดว่า โอมเพียง พร้อมกันค่ะ ก่อนเทเรามาร่ายมนต์ไปพร้อมกันก่อนนะคะ ตักสารก่อนนะคะ ตักเลยค่ะ
ตักเลยค่ะ ตักเลยนะคะ เสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ อี เออสารเทเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเราวอล์กมาอย่างโลกมนุษย์ได้สำเร็จแล้วค่ะทุกคน
ว่าแต่ตะแกรงแก้วของแม่มดไอด้ามีหลักการทำงานอย่างไรบ้างอะคะ
ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับหลักการทำงานแม่มดไอด้าขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ หนึ่ง น้ำใสๆในตะเกียงแก้วของเราคือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สอง สารที่เป็นของแข็งคือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต สาม ภาชนะที่ใส่สารเหล่านี้คือแก้วและบีเกอร์ค่ะสำหรับหลักการนี้นะคะ เป็นปฏิกิริยาการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์โดยมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เป็นสารตั้งต้น และโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา และได้ผลิตภัณฑ์คือแก๊สออกซิเจน และไอน้ำดังสมการนี้ค่ะ เมื่อสารเกิดปฏิกิริยาเร็วยิ่งขึ้น จึงทำให้
ทำให้
ทำให้เกิดไฟในตะเกียงแก้วอย่างที่ทุกท่านเห็นยังไงล่ะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็สลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ
มีสี่ค่ะแม่มดอาชีสำหรับประโยชน์นะคะ หนึ่ง ช่วยรักษาผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ สอง ใช้ในกระบวนการเผาไหม้กับผลิตแก้วกระจกและเตาเผาขยะ
สามเมื่อนำไปผสมกับก๊าซชนิดอื่นๆ สามารถนำไปเชื่อมโลหะและตัดในงานช่างได้ค่ะ สี่ สามารถนำไปบำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะคะ
ว้าวว้าวว้าววิทยาศาสตร์มีประโยชน์รอบตัวอย่างนี้เองค่ะ
ว่าแต่เราจะมาช่วยพิทักษ์พิทักษ์โลกมนุษย์อย่างไรกันคะ ไหนๆก็ลงมาแล้วช่วยเต็มที่กันไปเลย
ไปที่ภารกิจต่อไปกันเลยค่ะ
พวกเราสามตนพร้อมแล้วที่จะมาแก้ไขปัญหาภัยพิบัติยังโลกมนุษย์
โดยนำหลักการทางวิทยาศาสตร์แบบบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสามเงื่อนไขของในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยพระองค์จะตั้งโครงการแก้มลิงไว้ทั่วประเทศ และเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตามแนวทางพระราชดำริ
ซึ่งประกอบด้วยโครงการขุดลอกคลองระบายน้ำและกำจัดวัชพืช การสร้างสถานีสูบน้ำและประตูระบายน้ำ
ตอนที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ทรงเป็นพระปรีชาราชดำริในการแก้ไขปัญหาเพื่อผ่อนคลายความทุกข์ยากของพระสงฆ์นิกรชาวไทยมาโดยตลอด ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ พระองค์จะสถิตในหัวใจของคนไทยตลอดนิรันดร์
วันนี้เรากำลังเผชิญกับจุดพลิกผันของโลกและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ฝนแล้งหนักขึ้น พายุใหญ่รุนแรงขึ้นทำให้น้ำเกิดการระบายไม่ทัน น้ำท่วมหนักในทุกๆทุกๆปี เหตุการณ์ที่ผ่านมาได้เกิดน้ำท่วมหนักทางภาคใต้ พวกเราขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะหยุดทำลายโลกนี้เสียที
งั้นข้าจะใช้น้ำมันทั้งหมด รวบรวมน้ำจากแหล่งต่างๆ มาเก็บไว้ในโถแก้ววิเศษนะคะ
โอ้ my god เป็นโถแก้วที่พิเศษสุดๆ และที่สำคัญไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
นั่นคือโถแก้ววิเศษที่พวกเราคิดค้นเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม และนั่นคือน้ำที่เราได้ลงเก็บจากแหล่งต่างๆ ที่เกิดการน้ำท่วม แต่ก่อนอื่นให้แม่มดไอด้าเลือกน้ำก่อนนะคะ
เลือกเลยค่ะ
เลือกเสร็จแล้วค่ะทุกคน
เตรียมฐานก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
เตรียมเลยนะคะ เสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ อี เออสามเทน้ำเลยค่ะ
เทเลยค่ะ เปิดฝาแล้วเทเลยค่ะ
ทุกท่านสังเกตดูดีนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโถแก้ววิเศษของพวกเราค่ะ
ว้าวว้าวว้าวโถแก้ววิเศษเติมน้ำเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม เอ๊ะ ว่าแต่แม่มดโบนัสคะโถแก้ววิเศษมีหลักการอย่างไรบ้างคะทำไมเติมน้ำเยอะขนาดไหนก็ไม่เต็มเลยล่ะคะ
การที่โถแก้ววิเศษสามารถรับน้ำได้อย่างได้อย่างไม่มีลิมิต เป็นเพราะเราใช้หลักการการลักน้ำนะคะ ซึ่งการลักน้ำเป็นกระบวนการถ่ายเทของเหลวจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งโดยอาศัยหลักการของแรงดันน้ำมาช่วย
การทำการลักน้ำจะต้องมีสายยางหรือท่อเพื่อถ่ายเทของเหลวนั้นๆอีกด้วยนะคะ
สำหรับภาชนะที่ใส่ของเหลวที่ถ่ายน้ำออกต้องมีระดับความสูงมากกว่าของเหลวในภาชนะที่รองรับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ระดับของเหลวจะต้องสัมพันธ์กับระดับปลายสายที่งออยู่ในโถแก้ว เมื่อระดับน้ำสูงปลายสายยางน้ำก็จะไหลสู่ภาชนะที่รองรับ เมื่อระดับน้ำเท่ากับสายยางน้ำก็จะไหลได้ไงล่ะคะ
และยังมีการรับน้ำชนิดหมุนเวียนน้ำได้ นอกจากจะใช้แรงดันของของเหลวแล้วยังใช้แรงดันอากาศมาช่วยให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำอีกด้วยค่ะ
แล้วหลักการนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างล่ะคะทุกคน
ง่ายมากเลยค่ะ เคยสังเกตตู้ปลากันไหมล่ะคะ นอกจากจะเห็นปลาสวยงามในตู้ปลาแล้ว ด้านหลังของ ตู้ปลาที่สำหรับถ่ายเทน้ำโดยใช้หลักการกับการลักน้ำไว้เปลี่ยนถ่ายน้ำไปไงล่ะคะ และมนุษย์ยังใช้ และมนุษย์ยังใช้หลักการนี้สำหรับถ่ายเทน้ำในบ้านหรือโรงงาน ใช้ในการระบายน้ำเสียไปยังบ่อบำบัดผ่านท่อระบายน้ำควบคู่กับเครื่องสูบน้ำก็จะทำให้ประหยัดพลังงานอีกด้วยล่ะค่ะ
และหลักการการลักน้ำยังใช้เป็นเครื่องเติมอากาศและหมุนเวียนน้ำเพื่อให้เกิดออกซิเจนในน้ำและยังช่วยประหยัดพลังงานในการใช้ออกซิเจนให้กับตู้ปลาอีกด้วยค่ะ
ดังนั้นถ้าพวกเราไม่ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างโลกของเราก็จะพบกับปัญหาภัยพิบัติอย่างไม่จบไม่สิ้นอย่างแน่นอนค่ะ
เราสัญญาค่ะว่าเราจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
เราสัญญาค่ะว่าเราจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ภารกิจแก้ไขปัญหาภัยพิบัติก็ได้เสร็จลงแล้ว
เฮ้อแรงก็หมดแล้วด้วย แล้วเราจะมีพลังไล่เรื่องเพื่อกลับไปยังดินแดนพระตานั้นคะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงกันหรอกค่ะเราแม่ทั้งสองอาชีมีตัวช่วยค่ะ
ว่าแต่ตัวช่วยของแม่มดอาชีคืออะไรหรอคะ
นี้เลยจ้าเราจะไม่จรวดพลังเวทกับดินแดนพระตาของเรากันค่ะ
ว่าแต่เราจะนั่งไปได้ยังไงล่ะคะแม่มดอาชีทำไมจรวดมันดูนิ่งๆไม่เห็นบินได้เลยค่ะ
ใจเย็นนะคะแม่มดไอด้ากติกาในการนั่งจรวดของเรามีอยู่ว่าให้แม่มดไอด้าและแม่มดโบนัสนั่งจรวดมาคนละหนึ่งลำก่อนนะคะ จากนั้นส่งเข้าไปที่ฐานพลังเวทพร้อมๆกันกับแม่มดอาชีเลยนะคะ แต่ก่อน
ได้เลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นเตรียมฐานก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ส่งได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
สมเสร็จหรือยังเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ One two three แล้วเหยียบขวดค่ะ ว้าวว้าวว้าวเรากลับมายังดินแดนพระต่อของเราได้แล้วค่ะทุกคน สำหรับจรวดพลังเวท มีวัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ท่อ พี วี ซี ข้อต่อ สอง สายยาง สาม ขวดพลาสติก สี่ ฝาขวด ห้า กระดาษ หก กาวร้อน
การที่จรวดพลังเวทพาพวกเรากลับมายังดินแดนของพวกเราได้มีหลักการอย่างไรบ้างล่ะคะ
จรวดสามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้แรงลมจากขวดพลาสติกซึ่งใช้หลักการแรงดันอากาศประกอบด้วยบริเวณหัวจรวดเป็นสนิทด้วยฝาขวดน้ำจึงทำให้เมื่อเราเหยียบขวดพลาสติกบริเวณฐานปล่อยจรวดจนขวดเกิดการหดตัวแรงดันอากาศที่อยู่ภายในขวดก็จะดันอากาศพุ่งออกมาตามท่อ พี วี ซี จะเห็นได้ว่าทิศทางของแรงดันอากาศจะพุ่งออกมาทางด้านท้ายของจรวดเกิดเป็นแรงส่งจึงทำให้
ทำให้
ตัวจรวดเคลื่อนที่สู่ด้านบนได้ไงล่ะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
และทุกคนสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ
หลักการเรื่องแรงดันอากาศสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลาย เช่น กระบอกฉีดยา ปืนลม ประแจลม สว่านลม หม้อความดัน หลอดดูด เครื่องปั๊มน้ำ ปืนฉีดน้ำ ขวดสเปรย์เป็นต้นจ้า
วิทยาศาสตร์มีคำตอบรอบรู้ได้
วิทยาศาสตร์ทดลองให้เราเห็นผล
วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งตน
วิทยาศาสตร์
ความรู้ล้นเหลือประมาณ
Science Show ได้จบลงแล้ว
Science Show ได้จบลงแล้ว ทุกคนก็แคล้วคลาดปลอดภัย ท่านผู้ชมทุกท่านเจ้าขา ท่านผู้ชมทุกท่านเจ้าขา ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ทั้งความรู้และความสนุก พวกเราก็บุกมามอบให้
หากพวกเราผิดพลาดประการใด หากพวกเราผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ค่ะ วันนี้พวกเราเหล่าแม่มดต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย